เดือนพฤษภาคมนะคะเป็นเดือนที่มีดาวโคจรย้ายหลายๆดวงนะคะซึ่งรวมถึงดาวประจำตัวของชาวธนูนะคะดาวพฤหัสโคจรย้าย สิบสาม พฤษภาคมส่งผลอย่างไรกับชาวธนูไปอัปเดตสามเรื่องกันได้นะคะผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้คือผู้ที่ลัคนาราศีธนูหรือเกิดช่วงระหว่าง สิบห้า ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมก็รับฟังได้หากสนใจเรื่องการพยากรณ์หลักการทางโหราศาสตร์ดวงดาวฝากกดติดตามช่อง Hora59 นะคะ สำหรับชาวธนูนะคะมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวนะคะซึ่งจะโคจรแบบรายปีนะคะโดยปีหนึ่งก็จะขยับย้ายภพเรือนนะคะสำหรับในปีหกแปดนี้นะคะสิบสามพฤษภาคมก็เป็นวันที่ดาวพฤหัสย้ายออกจากภพเรือนอรินะคะสำหรับชาวธนูในปีที่ผ่านมาดาวประจำตัวไปอยู่ในเรื่องอุปสรรคเรื่องปัญหาเรื่องการแข่งขันหรือศัตรูนะคะเมื่อครบกำหนดเวลาก็ออกจากภพเรือนนี้ไปเข้าสู่ภพเรือนใหม่ที่มีความหมายดีขึ้นกว่าเดิมนะคะส่งผลในข้อที่หนึ่งนะคะเรื่องของอุปสรรคของชาวธนูนะคะก็ทุเลาเบาบางลงนะเนื่องจากปีที่ผ่านมาทั้งเรื่องตัวตนเรื่องครอบครัวนะคะล้วนอยู่ใน ภพเรือนเกี่ยวข้องกับปัญหานะคะก็จะปัญหาเยอะหน่อยนะมีภาระเยอะนะคะรวมทั้งชีวิตก็ มีสภาวะแข่งขันสูงนะคะหรืออยู่ท่ามกลางศัตรูคู่แข่งต่างๆโดยตลอดนะสำหรับในวันที่สิบสามเป็นต้นไปนะคะดาวประจำตัวโคจรย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่เรียกว่าภพปัตตนินะคะเป็นภพเรือนที่อยู่ตรงกันข้ามกับตัวตนนะส่งผลกับความหมายนะคะก็คือการไปอยู่ในภพเรือนของคนอื่นนะคะก็คือเรื่องราวของคู่ค้าคู่สัญญานะคะเรื่องของคู่ครองด้วยดังนั้นชีวิตของชาวธนูนะคะก็เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการถ้อยทีถ้อยอาศัยต่างพึ่งพาอาศัยกันเป็นความหมายเชิงผู้อุปถัมภ์ได้นะคะถือว่าชาวธนูก็อาจจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในเชิงปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะชีวิตมีลักษณะเรื่องของการสัมพันธ์กับเรื่องการร่วมหุ้นลงทุนนะหรือเป็นเชิงลักษณะทำอะไรก็มักจะต้องเกี่ยวสัมพันธ์กับคนอื่นมากขึ้นเรียกว่า ไม่สามารถทำหลายสิ่งสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียวนะคะชีวิตต้องเกี่ยวข้องกับคนอื่นๆมากขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามก็ดีกว่าอยู่ในภพเรือนอรินะก็คือปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมานะก็เข้าสู่ภพเรือนที่เราเปิดกว้างทางสังคมมากขึ้นนะคะชีวิตเกี่ยวข้องกับเรื่อง สังคมนะคะเรื่องของพี่น้องเรื่องของเพื่อนนะเนื่องจากราหูของชาวธนูก็โคจรย้ายเข้าสู่ภพเรือนเพื่อนสังคมเป็นเกษตรนะคะเป็นลักษณะการเปิดกว้างเชิงสังคมนะคะเช่นการทำงานกลุ่มงานทีมมีมากขึ้นนะคะชีวิตต้องเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนต่างชาติต่างภาษาหรือแม้แต่ชาวธนูก็ก่อเกิดกลุ่มหรือเพื่อนที่ช่วยกันทำมากิน connection มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับพี่น้องคนใกล้ตัวมากขึ้นได้นะคะ สำหรับในข้อที่สองนะคะดาวพฤหัสยังเป็นเรื่องราวของพันธุนะคะก็คือเรื่องครอบครัวเรื่องสินทรัพย์นะคะเรื่องบ้านรถที่ดินต่างๆเมื่อเข้าสู่ภพเรือน นี้นะคะก็บ่งบอกถึงการมีภารกิจได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดแจงจากการเกี่ยวข้องกับที่ดินสินทรัพย์นะคะเรื่องของการมีคู่สัญญาก็ได้นะดังนั้นชาวธนูนะคะที่ทำงานเกี่ยวข้องเชิงอสังหาสินทรัพย์ขนาดใหญ่ก็อาจจะเป็นปีที่ธุรกิจต่างๆเหล่านี้มันก็เริ่มคืบหน้าขึ้นนะคะอาจหมายถึงการก่อเกิดคู่กรณีได้เช่นกันเนื่องจากภพเรือนนี้นะคะก็ทำให้ชาวธนูก็มี ปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์การจัดสรรมรดกนะหรือแม้แต่การซื้อบ้านซื้อรถต่างๆก็เป็นปีที่ต้องดูรายละเอียดข้อตกลงสัญญาให้ดีนะคะเพราะว่ามันก็จะเป็นความหมายในเชิงบวกได้ก็คือคู่สัญญาในขณะเดียวกันความหมายของภพเรือนนี้อีกแง่มุมหนึ่งก็คือเกิดคู่กรณีนั่นเองนะคะ สำหรับดาวเสาร์นะคะคือดาวการเงินของชาวธนูย้ายเดือนพฤษภาคมเหมือนกันเข้าไปสู่ภพเรือนของดาวพฤหัสนะคะเรียกว่าเมื่อคู่นี้เขาสัมพันธ์กันก็จะมักส่งผลเรื่อง ปฏิรูปเปลี่ยนแปลงเรื่องของการปรับเปลี่ยนที่ไม่เหมือนเดิมนะคะดังนั้นเรื่องเงินไปอยู่ในเชิงครัวเรือนนะชาวธนูก็อาจจะมีจังหวะการใช้จ่ายเงินเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์มากขึ้นได้นะคะตั้งแต่พฤษภาคมไปไม่ว่าจะซื้อข้าวของชิ้นใหญ่นะคะ รายจ่ายมักหมดเปลืองไปกับเรื่องสินทรัพย์ก็ได้ซ่อมแซมบำรุงหรือแม้แต่เรื่องของการเลี้ยงดูคนในครัวเรือนนะคะเป็นเชิงลักษณะการปรับเปลี่ยนนะหากทำงานเชิงธุรกิจกงสีธุรกิจครอบครัวเกื้อหนุนกันนะคะก็อาจจะมีการปรับตัวได้นะเนื่องจากดาวคู่นี้ก็ส่งผลให้เรื่องของข้อตกลงเก่าๆเดิมๆนะมันก็จะมีอันต้องปรับเปลี่ยนไปนะคะ สำหรับชาวธนูนะคะถือว่าเมื่อดาวประจำตัวโคจรย้ายนะคะชีวิตก็ขึ้นอยู่กับเรื่องเชิงรอบตัวนะคะหากเจอคนดีนะคะเกื้อหนุนอุปถัมภ์ก็นำพาชีวิตไปสู่จุดรุ่งเรืองร่ำรวยได้ในขณะเดียวกันชีวิตก็วุ่นวายยุ่งเหยิงจากคนรอบตัวได้ด้วยเช่นกันดังนั้นการเลือกคบหาคนนะคะคบแล้วได้เงินได้โอกาสอันนี้ก็คบนะคะคบแล้วปวดหัวเสียเงินหรือว่ายิ่งคบยิ่งเครียดอันนี้ก็หลีกเลี่ยงถอยห่างนะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะเป็นความหมายเชิงเรื่องการคบหาความสัมพันธ์นะเนื่องจากดาวประจำตัวเข้าสู่เรื่องของคู่ครองนะคะชาวธนูที่มีครอบครัวนะคะชีวิตก็จะสัมพันธ์กับเรื่องเชิงครัวเรือนโดยเฉพาะ ของคู่มากขึ้นได้นะนอกจากนี้ใครที่เป็นโสดนะคะก็อาจจะเป็นปีที่ก่อเกิดคนคบหานะคะโดยเฉพาะคนที่มีบุคลิกลักษณะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมักให้ความช่วยเหลือนะคะหรือให้คำแนะนำได้นะโดยชาวธนูก็มีเกณฑ์ได้คู่ครองคนคบหานะคะหรือว่าก่อเกิดผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือได้ในรอบหนึ่งปีนะคะสำหรับดาวพฤหัสในปีหกแปดนะคะช่วงเวลาที่เหลือของปีนี้นะคะก็มีลักษณะการโคจรผิดปกติเหมือนในปีอื่นๆที่ผ่านมานะโดยดาวพฤหัสจะโคจร มุ่งหน้าเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะคะโดยช่วงตุลาคมก็จะย้ายเข้าสู่ภพเรือนมรณะด้วยกำลังมหาอุดนะคะ ซึ่งถือเป็นการโคจรที่ผิดปกตินะก็คือเร็วกว่าเดิมนะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวก็ถอยหลังอีกนะถือว่าดาวประจำตัวของชาวธนูจะโคจรยึกยักอยู่สองภพเรือนนะคะสำหรับในช่วงที่ดาวพฤหัสโคจรย้ายตุลาคมนะคะดาวก็จะไปอยู่ในภพเรือน การเปลี่ยนแปลงปฏิรูปนะคะซึ่งมีกำลังแรงเป็นมหาอุดนะดังนั้นถือว่าชีวิตของชาวธนูนะคะก็อาจจะเริ่มมีแนวทางนะคะการปรับเปลี่ยนอาชีพช่องทางหาเงินหรือถูกชักชวนไปในแวดวงอื่นๆได้นะในขณะเดียวกันการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะการเดินทางไกลนะหรือบางท่านมีโปรเจกต์โครงการเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาไปทำงานที่ไกลก็อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะในช่วงตุลาคมนะคะ สำหรับเรื่องราวเชิงสุขภาพนะคะที่ผ่านมาดาวประจำตัวอยู่ในภพอรินะคะถือเป็นปีที่ชาวธนูบางท่านโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนนะคะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะก่อเกิดอุปสรรคกับเรื่องทำมาหากินได้นะคะเมื่อดาวพฤหัสย้ายนะชาวธนูก็ถือว่าสุขภาพร่างกายอยู่ในจุดที่ควบคุมได้ดีขึ้นนะคะ เป็นจังหวะที่ดาวมฤตยูนะคะยังคงเหลืออยู่ในภพอรินะก็จะส่งผลโรคภัยไข้เจ็บมันแปลกๆนะคะบางทีก็เป็นเองหายเอง แต่เมื่อดาวประจำตัวย้ายออกจากภพเรือนอรินะคะถือว่าโดยรวมสุขภาพก็จะเริ่มฟื้นฟูดีขึ้นนะหรือเจอยาดีหมอดีทำให้ชาวธนูก็มีเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจดีขึ้นนะคะ ชีวิตนะคะออกจากจุดการแข่งขันสูงนะคะหรือมีเหตุเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตค่อนข้างราบเรียบดีขึ้นกว่าในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ สำหรับชาวธนูนะคะก็เป็นช่วงหลังพฤษภาคมไปนะคะที่เรื่องราวการคบค้าสมาคมคบหาส่งผลกับชีวิตนะคะคบคนดีคนเกื้อหนุนอุปถัมภ์ก็นำพาชีวิตไปเจริญรุ่งเรืองในขณะเดียวกันนะคะการร่วมหุ้นลงทุนนะคะหรือถูกชักชวนไปยังเรื่องราวต่างๆที่เป็นเชิงเงินเงินทองทองนะถือว่าต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ ก็ขออวยพรให้ชาวธนูนะคะพบเจอผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะคะสิ่งใดที่เป็นความทุกข์ความเครียดปัญหาเรื้อรังก็ขอให้คลี่คลายนะคะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองชาวธนูทุกท่านนะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวเชิงดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ